ทีนี้ฝากฝั่งคุณพิธาค่ะ เอ๊ะช่วงที่คุณพิธาเงียบๆไปนี่ยังไงนะ คนก็อยากรู้ความเคลื่อนไหว
อืม
ยิ่งพอตอนที่เพื่อไทยเขามาแถลง อ้าว ก้าวไกลเพื่อไทยจะไม่ได้ร่วมงานแต่ไม่ได้ก้าวก้าวเดินไปด้วยกันแล้วเนี่ย
ครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวใน ไอ จี ในโซเชียลมีเดียของคุณพิธาก็มีการโพสต์เป็นรูปภาพนะคะเมื่อวานนี้โพสต์รูปนี้ค่ะ ยืนอยู่กลางเวทีปราศัยใหญ่ของพรรคก้าวไกลครั้งสุดท้าย อันนั้นคือก่อนการเลือกตั้งที่กีฬาเวทหนึ่งอะค่ะสิบสอง พฤษภา แล้วมีข้อความเขียนเอาไว้บอกว่าไม่มีผิดหวังมีแต่พลังงาน เป็นกำลังใจให้เพื่อนสสแฮชแท็กก้าวไกลทำหน้าที่ในสภาเพื่อประชาชนอย่างเต็มที่ ไม่ว่าเขาจะเลือกหรือไม่เลือกเรามา ว่าเขาจะเลือกหรือว่าไม่เลือกเรามา ผมติดตามดูอยู่เต็มที่ทุกคนนะครับ อันนี้คือที่โพสต์เอาไว้นะคะ ส่วนเมื่อคืนสักประมาณสองทุ่มได้ ก็มีการโพสต์อีกหนึ่งโพสต์เหมือนกันค่ะ คราวนี้เป็นคลิปวิดีโอ เป็นสกู๊ปเกี่ยวกับการปิดสวิตช์สวในคลิปเนี่ยบอกว่าปิดสวิตช์สวปิดไปปิดมาไฟดับที่ก้าวไกลต้องไปเป็นฝ่ายค้าน
ปิดสวิตช์สวเวอร์ชั่นไหนที่คุณต้องการ ปิดสวิตช์สวสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
แล้วคุณพิธาก็เขียนแคปชั่นบอกว่าไม่ต้องไปกดดันพรรคการเมือง
ปิดไปปิดมาสรุปไฟดับที่ก้าวไกลต้องไปเป็นฝ่าย
ไม่ต้องไปกดดันสวให้โหวตเห็นชอบนายกคนใดคนหนึ่ง ไม่ต้องเลือกว่าจะยอมผสมพันธุ์ข้ามขั้วเพื่อตั้งรัฐบาลให้ได้ หรือต้องรอสิบเดือนให้สวหมดอำนาจเลือกนายกเพราะการยกเลิก สองเจ็ดสอง ตัดอำนาจสวในการโหวตเลือกนายกสามารถทำได้ทันที นี่คือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทย ช่วยกันยกเลิก สองเจ็ดสอง ปิดสวิตช์สวอย่างแท้จริง เดินหน้าตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย แก้ปัญหาให้กับประชาชน อันนี้เนี่ยคือแคปชั่นที่คุณพิธาเขียนเอาไว้ แล้วนอกจากนั้นเลื่อนไปอ่านคอมเมนต์นะคะ คุณพิธาก็เพิ่มเติมในคอมเมนต์บอกว่ามีสวอย่างน้อย
ฮะ
หกสิบสาม คน เคยโหวตปิดสวิตช์ตัวเองในสมัยประชุมที่ผ่านมา เราต้องการเพียง ยี่สิบเอ็ด คนขอให้ท่านมาประชุมและทำในสิ่งที่ท่านคิดว่าถูกต้องตามหลักการหรือสัญญาที่เคยให้ไว้กับสาธารณะนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ก็รอติดตามกันได้นะคะ
ครับ อืม